กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องไม้กวาดวัดดวงของเราอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะพามาเล่นเกมที่ค่อนข้างจะเป็นเกมที่ฮิตกันเลย หมู่คณะของผมนะ ก็คือแบบในกลุ่มไลน์นะก็มันพูดกันเยอะแบบเอา chip spin chip spin ดิ โอ้โหไม่ไหวว่ะผมต้านทานคำนั้นไม่ไหวจริงๆให้มาเรามาลองดูแล้วก็จะพกมา 1,500 เอ้ยพกมา 5,000 ไม่ใช่ 1,500 พกมา 5,000 เดี๋ยวเราจะแบ่งซื้อ อันนี้กับอันนี้อย่างละครึ่งสองไม้จบไป เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะถ้าเป็น free spin แบบนี้ก็จะ สุ่ม ชิปออกมา ชิปสีเขียวจะเพิ่มเป็นการเพิ่มรอบนะแล้วก็ชิปสีม่วงจะเพิ่มรอบหมุนแล้วก็เพิ่มตัวคูณแล้วก็ชิปสีดำเป็น Y ยิ่งได้ Y เยอะยิ่งได้เยอะนะแล้วก็อย่างว่าตัวคูณเราต้องการตัวนั้นแล้วก็สีเขียวตัวหลักที่เราต้องอยากได้ตอนนี้เลยคือสีเขียวให้มันหมุนเอาตัวคูณเอาอะไรมาเยอะๆไม่มีอะไรซับซ้อนเข้าเกมกันแล้ว โอ้โหไม่มีอะไรมาเลยมีแต่สีเขียวหมุนอยู่นั่นหมุนติ้วติ้วอยู่นั่น โอ้ยวายมา ดอกนี้เสียดายนะคุณผู้ชายสีเขียวนี่มันควรจะได้นะจริงๆถ้ามาแล้วก็มันจะแจ่มไปเลยเพิ่มรอบหมุนด้วยนะ แล้วเพิ่มตัวคูณ โอ้โห คุณผู้ชายวายมาแค่นี้ไม่ต้องมาเถอะขอร้อง เกมนี้มันจะค่อนข้างตึงนะเพราะว่า ลายมันดูค่อนข้างยากนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะดีแต่ลายมันดูค่อนข้างยาก ยากแบบยากถึงยากมากโอ้โหเนี่ยดีวายมาดอกนี้โอ้ยคุณผู้ชาย240แล้วเราหมุนเพิ่ม2นะโอ้โหเราหมุนเพิ่มอีก1โอ้ยนี่ทะแยงดอกใหญ่โอ้โหแค่เนี้ย โอ้โหหมดแล้ว ตายห่าแล้ว840ต้อนรับอย่างอบอุ่นบัตเลยเข้ามา 2,000 กว่า โอเคอย่างที่ผมบอกนะ เราจะ แบ่งครึ่งไปลง หมุนเร็วเหรอไม่เอาหรอก ก็ไม่ชอบอะไรเร็วๆอยู่แล้ว โอเคมันบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นสีม่วงเนี่ยจะยิงตัวคูณนะอันนี้ยิงโป่งโป่ง โป่งโป่ง โป่งโป่งโอ้ยยิงยิงยิงอยู่อุ้ย เอาละเอาละทีนี้น่ะโอ้โห คูณ68นะคือเราก็จะได้ทุนคืนค่อนข้างเยอะแน่นอน อุ้ย ชิปดำนี่คือเก็บบอ เอาแล้วทีนี้น่ะ อ้าวแล้วเก็บตลอดแบบนี้ ไม่ต้องห่วงดอกนี้เนี่ยได้เยอะแน่นอน เก็บตลอด บึบเข้าให้ โอ้โห แล้วเก็บกี่ทีอะดูไปดิมี4ชีวิตอะ อันนี้คือเราได้กำไรแน่นอนแล้วนะแล้วก็ คิดเงินรอเลยยังไงก็ คูณไปเลย ว่าเท่าไหร่โอ้โหนี่ดอกนี่ยิงอีกนะ ยิงอันนี้คูณ2ไปเป็น600ผมแม่งเก็บทุกดอกจริงวะเอ้ยยังได้อยู่เก็บทั้งแถวยิงอันนู้นยิงอันนี้แล้วก็คูณเอาไม่เก็บตัวคูณเหรอ โอ้ยิงอีกยิงเยอะ เพิ่มพลังชีวิตแล้วยิงคูณ2คูณอีก2คูณ2อีกโอ้โห บ้าเอ้ยคูณเราไม่เก็บตัวคูณแล้วมันเก็บตัวคูณได้กี่ครั้งอ่ะ อุ้ยมันไม่เก็บแล้วมันตันที่500อย่างนั้นเฮ้ยนี่ดีคูณ2ชิป อันนู้นคูณ280แล้ว700แล้ว The fuck กี่เดิมพันเนี่ยโห 1,200 จากเงินเดิมพัน 30,000 กว่า โอ้โหตัดจบเลิกยังไงนี้ครับขอบคุณมาก สำหรับช่องไม้กวาดวัดดวงของเรา ตัดจบเองรออะไรไป